เมื่อวันก่อนนะครับผมได้เช่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่นะครับมาได้หนึ่งองค์นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ได้มาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ และอีกองค์หนึ่งเป็นพระองค์ครูของผมนะครับ เป็นพระผมเก็บเดิมนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระที่เช่ามาได้ใหม่ก่อนนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ พิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่นะครับ เป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งนะครับที่นิยมมากๆในชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับ ถือว่าเป็นพระหนึ่งในสี่พิมพ์หลักของพิมพ์ที่นิยมจริงๆนะครับ ลักษณะพิมพ์พระเนี่ยครับหน้าพระจะใกล้เคียงกับเหมือนกับพิมพ์นิยมปืนแตกนะครับ แต่ลักษณะฟอร์มพระเนี่ยครับโดยเฉพาะริ้วจีวรนั้นนี้ต้องเจ็ดเส้นนะครับ เป็นที่มาคือเป็นชุดพิมพ์เศียรกลมนะครับ ลักษณะฟอร์มพระค่อนข้างจะน่าจะใกล้เคียงกับพิมพ์นิยมใช่ไหมครับ ลักษณะองค์พระจะมีลักษณะล่ำใหญ่และพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ พระพิมพ์นี้ถือว่าเป็นพิมพ์มาตรฐานของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกที่เล่นหากันทุกกลุ่มนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้ก่อนนะครับ พระเป็นพระผมเช่ามาได้ใหม่นะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลย โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายจริงนะครับ ลักษณะตาของท่านเป็นลักษณะตาโปนนะครับ หรือบางท่านบอกว่าเป็นตาอุลตร้าแมนนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะวันหน้าผิวพระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย ลักษณะรอยแต่งไม้เสนียดเห็นไหมครับ ถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ เห็นไหมครับรอยประกบหุ่นเทียนชัดเจนเลยนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่ามีความคมชัดมากๆเลยนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับองค์นี้ เป็นพระที่ผมเช่ามาได้ใหม่นะครับ โอเคนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับพิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่นะครับ ถือว่าเป็นพระที่พิมพ์นิยมมากๆเล่นหากันทุกกลุ่มนะครับ โอเคนะครับ อีกองค์หนึ่งเป็นพระองค์ครูของผมนะครับ พระองค์ครูของผมเนี่ยถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมนะครับ เป็นพระสภาพเก็บเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ สภาพพระเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่าพระองค์ครูผมเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อนิยมนะครับ ที่ค่อนข้างจะผิวพระได้มาเดิมๆมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่องค์ครูของผมนะครับ ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยถือว่าสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลย พิจารณาง่ายจริงนะครับ โดยเฉพาะตาท่านเห็นไหมเป็นลักษณะตาโปนนะครับ บางท่านบอกว่าเป็นตาอุลตร้าแมนนะครับ หน้าพระก็จะคล้ายเคียงกับพิมพ์นิยมปืนแตกเลยนะครับเห็นเคียงครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรอันนี้ต้องเจ็ดเส้นนะครับ ลักษณะริ้วจีวรด้านหลังถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลย เป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โอเคนะครับ พิมพ์เศียรกลมกลางหน้านิยมมือรองใหญ่พิมพ์พระค่อนข้างจะพบเจอได้ยากเลยนะทุกวันนี้หาพบเจอสภาพสวยๆนี้ยากมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเก็บไว้หนึ่งองค์นะครับ เป็นพระองค์ครูนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ